ขั้นแรกนะคะ ให้เราใส่ภาพที่เราต้องการจะทำข้อความบนภาพนั้นนะคะ เข้ามาในหน้า Presentation นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปพิมพ์ที่ข้อความนะคะ เราก็จะเลือกเป็นตัว heading นะคะ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ ปรับขนาดตัวอักษรแล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ให้เป็นฟอนต์หนาๆหน่อยนะคะ เก็บข้อความไว้ด้านขวาหรือด้านซ้ายตามที่เราต้องการออกแบบนะคะ จากนั้นไปเลือกนะคะ ตัวเขาเรียกว่าเป็นเส้นไกด์นะคะ เป็นเส้นไกด์เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าเขาอยู่ตรงกลางหน้านะคะ ก็เอามาเป็น guideline ไว้ก่อน จากนั้นให้เรานำข้อความนะคะ มาใส่ไว้ที่บริเวณภาพในด้านที่เราต้องการ ในภาพนี้เราจะเป็นต้องการที่จะสร้างข้อความขึ้นมาด้านขวานะคะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ในที่นี้เราจะเขียนคำว่า be kind นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ แล้วก็ปรับไซส์ลง เดี๋ยวเราจะเลือกฟอนต์นะคะ เป็นฟอนต์แล้วก็ปรับขนาดของตัวข้อความนะคะ ให้ได้ขนาดที่เราต้องการ ตอนนี้หลังจากได้ข้อความแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ ใส่ตัวเชฟนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมลงไปนะคะ โดยกดปุ่มตัว R นะคะ ที่แป้นพิมพ์ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ เอามาจัดวางไว้ตั้งแต่ตรงกึ่งกลางที่เรามีเส้นไกด์ไลน์นะคะ ไปจนถึงสุดข้อความนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ จากนั้นนะคะให้เรา duplicate นะคะ ข้อความนี้นะคะ ไปอีกสไลด์หนึ่งนะคะ และเปลี่ยนข้อความสีดำนี้นะคะ ให้เป็นสีขาวค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราลบภาพออกค่ะ ก็จะเหลือเฉพาะข้อความนะคะ ให้เราดาวน์โหลดนะคะ สไลด์ที่เป็นข้อความนะคะ กับพื้นสีขาวแบบนี้นะคะ ให้เราดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PNG นะคะ เฉพาะสไลด์นี้ก็คือสไลด์ที่ 3 นะคะ โอเค เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากลับไปที่ภาพที่เราเตรียมไว้ในสไลด์ก่อนหน้านะคะ แล้วก็ไปลบข้อความแล้วก็สี่เหลี่ยมออก แล้วเราก็นำเข้านะคะ ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อครู่นี้นะคะ เข้ามาในภาพนี้นะคะ อัปโหลดเข้ามาหรือว่าจะลากมาวางแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เมื่อได้ภาพที่เราดาวน์โหลดไปเป็น PNG เมื่อครู่แล้วนะคะ ก็ให้เราปรับขนาดนะคะของภาพที่เราดาวน์โหลดลงมาเนี่ยให้พอดีกับหน้าของภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็เลือก BG Remover นะคะ เพื่อที่จะลบ background ออกให้เห็นเฉพาะข้อความนะคะ เมื่อเราได้ข้อความเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ไปที่ข้อความนะคะแล้วก็ไปเลือก Edit ภาพนะคะ เลื่อนลงมานะคะแล้วไปเลือกเป็น Duotone ค่ะ เลือก Duotone แบบ Custom ค่ะ จากนั้นให้ไปปรับนะคะ สีของไฮไลท์แล้วก็สีของ Shadow เนี่ยให้เป็นสีขาวนะคะ ทั้งสองสีเลยนะคะ ให้เป็นสีขาวก็จะเป็น F ทุกตัวนะคะ รหัสสี โอเค เราได้ข้อความนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะ ดึงเส้นที่เราเอามาเป็น outline เนี่ยกลับไปเก็บนะคะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ภาพด้านบนเพื่อที่จะลบนะคะข้อความส่วนแรกออก เราก็จะได้ข้อความที่อยู่บนภาพแบบนี้นะคะ เราก็สามารถอ่านได้ว่า be kind นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถนำไปใช้ในงานออกแบบได้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการออกแบบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ